คอบร้าโกลด์ 2025 ทหาร 8,000 นาย 30 ประเทศ ร่วมบัวขาว ซุปเปอร์บอน ช่วยฝึกมวยไทย พลอ.ทรงวิทย์ ร่วมผู้บัญชาการกองกำลังทางบกสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิก เปิดการฝึกคอบร้าโกลด์ 2025 มีกำลังพลกว่า 8,000 นายจาก 30 ประเทศเข้าร่วมบัวขาว ซุปเปอร์บอน ช่วยฝึกมวยไทย ให้ทหารสหรัฐ ด้วย วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุด พบทสส ในโรเบิร์ต เอฟ โกเดก โรเบิร์ต เอฟ โกเดก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย พลเอกโรนัลด์ พี คลาร์ก ผู้บัญชาการรบกองกำลังทางบกสหรัฐอเมริกาพื้นแปซิฟิก เป็นประธานร่วมในพิธีเปิดการฝึกร่วม ผสมคอบร้าโกลด์ 2025 ครั้งที่ 44 ที่ลานอเนกประสงค์สโมสร รวมเรืองชัย กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสำหรับไฮไลท์ปีนี้ให้ความสำคัญกับการฝึกรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ อวกาศการใช้และต่อต้านระบบโดรน รวมถึงภัยคุกคามสมัยใหม่ ทุกรูปแบบ เช่นการหลอกลวงออนไลน์ พลตรีมิเชล เอ สมิธ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 กองทัพบกสหรัฐย้ำว่าคอบร้าโกลด์ดำเนินการฝึกทางไซเบอร์มาแล้ว 7 ปี โดยในปีนี้มีการฝึกด้านใหม่ๆ เพื่อตอบสนองต่อความท้าทาย ในปัจจุบัน ทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ ร่วมอากาศยานไร้คนขับ และการต่อต้านอากาศยานไร้คนขับการฝึกโจมตีเป้าหมายทางทะเลการฝึกคอบร้าโกลด์เป็นการฝึกระดับพหุภาคีที่ยาวนานที่สุดในโลกยังช่วยสร้างสันติสุข ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก พร้อมย้ำว่าทางสหรัฐ ให้ความสำคัญกับการฝึกรับมือภัย ความมั่นคงทางไซเบอร์ และปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับโดรนโดยผนวกการทำงานระหว่างมนุษย์ และเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกัน ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าคอบร้าโกลด์ครั้งนี้มีประเทศ 30 ประเทศเข้าร่วมการฝึกหรือเข้าร่วมสังเกตการยอดผู้เข้าร่วมการฝึก 8,000 นายในจำนวนนี้เป็นกำลังพลกองทัพไทย 3,000 นายการฝึกคอบร้าโกลด์ยังมีส่วนส่งเสริมการท่องเที่ยวเศรษฐกิจท้องถิ่นและการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ไทย เช่นกีฬามวยไทย ที่มีร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาว และ11 สุภชัยหมื่นสังหรือซุปเปอร์บอนมาช่วยฝึกกีฬามวยไทยให้กับทหารสหรัฐ